เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ อาตมาภาพ โดยเฉพาะทุกๆวันศุกร์ ที่วัด บ้านโอนตำบลดงลานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เราก็จะมีการทำวัด สวดมนต์ ปฏิบัติกรรมฐาน ทุกวันศุกร์ตลอดปี เรียกว่าเป็น โครงการสุขธรรมสุขใจในวันศุกร์ ซึ่งในวันนี้ ในช่วงของ ธรรมะเพื่อชีวิต ทางช่อง ชมรมคนมีบุญ Channel ทางเพจ ชมรมคนมีบุญ Channel ก็อยากจะปรารภถึง ประโยชน์ของการสวดมนต์ ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับทราบ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งประโยชน์ของการสวดมนต์นั้นอาตมา จะขอยก เอามาปรารภให้ท่านทั้งหลายได้ ฟัง เพื่อนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติจำนวน10ข้อ ใน10ข้อนั้นว่าการสวดมนต์นั้น มีประโยชน์อย่างไร ประการที่1ข้อที่1ประโยชน์ของการ ทำวัดสวดมนต์ ที่เราจะได้ข้อที่1นั้นก็คือ ทำให้มีสุขภาพดี การสวดมนต์ด้วยการออกเสียง ย่อมช่วยให้ปอด ของเรานี้ได้ทำงาน เลือดลมก็จะเดินสะดวก ทำให้เกิดความสดชื่น กระปี้กระเป๋า อันนี้คือประโยชน์ เพราะว่าเวลาที่เราสวดเราเปล่งเสียงออกไป ปอดเราก็ได้ทำงาน นี่คือข้อที่1เรียกว่าทำให้สุขภาพดี ประโยชน์ในข้อที่2ลด ความเครียด เรียกว่าคลายความเครียด เพราะว่าในการสวดมนต์นั้นจิตของเราจะจดจ่อ จิตของเราจะจดจ่ออยู่กับบทสวด ย่อมก่อให้เกิด สมาธิ เรื่องราวต่างๆ ที่เป็นความทุกข์ ทุกข์ใจหรือว่ามีความเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆมีความกังวลใจต่างๆพอเรามาสวดมนต์อานิสงส์ในข้อที่สองนี้จะทำให้ คลายความเครียดลงได้ เพราะว่าจิตของเรา ใจของเราก็จะไปจดจ่ออยู่กับบทสวด เมื่อไปจดจ่ออยู่กับบทสวดสมองต่างๆที่เราไปคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ คิดเรื่อง หนี้สินบ้างคิดเรื่องคู่ครองบ้างคิดเรื่อง ต่างๆบ้างที่ย่อมทำให้เกิดความเครียด ก็จะทำให้คลายความเครียดลง นี่คือ ประโยชน์ในข้อที่สองเรียกว่าคลายความเครียด ประโยชน์ของการสวดมนต์หรือว่าอานิสงส์การสวดมนต์ในข้อที่3ย่อมทำให้ตัวเรานี้ เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในพระรัตนตรัย โดยเฉพาะการทำวัดแปลนี่นะอยู่ การทำวัดแปลนี่ได้ประโยชน์มาก เราย่อมได้ เข้าใจในความหมาย ภาษาบาลี ที่เราสวดอยู่ทุกวันทุกวันเมื่อเราได้ทำวัดแปลไปด้วย ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจในความหมายว่า คำนี้ มีความหมายว่าอะไร เมื่อเราได้เข้าใจแล้ว เราก็ได้รู้ถึง คุณของ พระพุทธ คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ นี่คืออานิสงส์ประการที่3ทำให้เราเกิดศรัทธา ใน พระรัตนตรัยมากยิ่งขึ้น อานิสงส์หรือประโยชน์ข้อที่4ขันติบารมีของเราเนี่ยเพิ่มพูน ทำไมถึงว่า ขันติบารมีเพิ่มพูนในการสวดมนต์ เพราะว่าในการทำวัดสวดมนต์เนี่ย ย่อมใช้เวลานาน โดยเฉพาะการทำวัดแปลเนี่ย ย่อมใช้เวลานาน เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงบ้าง เพราะฉะนั้นในการนั่งเนี่ย ร่างกายของเราก็อาจจะเกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าต่างๆเกิดขึ้น แต่เมื่อเรามีความตั้งใจดี เราก็จะเข้าถึง ในหลักธรรมที่เรียกว่าขันติคือเรามีความอดทน เมื่อเรามีความอดทนก็จะเป็นขันติบารมีของเราก็จะเพิ่มพูนยิ่งขึ้น นี่คืออานิสงส์หรือว่าประโยชน์ ในข้อที่4ข้อที่5จิตของเราเนี่ยตั้งมั่นเป็นสมาธิ เรียกว่า ก่อให้เกิด จัดเป็นการสวดมนต์จัดเป็นสมถกรรมฐาน เป็นอุบาย ที่ทำให้ใจสงบ ทำให้คลายทุกข์ เพราะว่าเมื่อเราได้มาสวดมนต์แล้ว จิตของเราก็ จดจ่ออยู่กับบทสวด คลายจาก การนึกคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันบางคนอาจจะ ไป ทำงาน ไปพบผู้คนต่างๆติดต่อผู้คนต่างๆมีทั้งเรื่องที่ชอบใจเรื่องที่ไม่ชอบใจต่างๆบ้าง แต่พอได้มาสวดมนต์แล้ว เกิดเป็นอารมณ์เดียว เกิดเป็นอารมณ์เดียวเพราะว่าใจของเรานั้นจิตของเรานั้น ไปอยู่กับบทสวด ย่อมทำให้ก่อให้เกิดสมถกรรมฐาน เป็นกรรมฐานเบื้องต้นเป็นอุบาย ที่ทำให้ใจสงบ มุ่งไปสู่วิปัสสนากรรมฐานในลำดับต่อไป ข้อที่6อานิสงส์การสวดมนต์หรือประโยชน์ของการสวดมนต์เป็นการเพิ่มพูนบารมี ขณะที่เราสวดมนต์ จิตใจของเราจะสะอาด ปราศจากกิเลส ปราศจากความโลภปราศจากความโกรธปราศจากความหลง จึงเป็นบ่อเกิดแห่งบุญบารมี เมื่อเราสั่งสมมากเข้า ก็จะเป็นทุนสนับสนุน ให้บรรลุผลตามปรารถนา นี่เรียกว่าข้อนี้อานิสงส์ในข้อที่6คือเพิ่มพูนบุญบารมี อานิสงส์ในข้อที่7ประโยชน์ในข้อที่7ของการสวดมนต์ ทำให้จิตใจของเราเนี่ย มีความอ่อนโยนมีเมตตา การสวดมนต์เนี่ย มีพลัง กล่อมเกลาจิตใจของเราให้เกิดความอ่อนโยน ให้สงบ รู้สึกเย็นสบาย มีเมตตา นี่คืออานิสงส์ในข้อที่7ข้อที่8เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต การสวดมนต์เนี่ยเป็นการทำความดี ทางกาย ทางวาจาและใจความดีนี้ย่อมเกิด ในสิ่งที่เรากระทำเนี่ยความดีย่อมเกิดเป็นสิริมงคล แก่ชีวิตของเรา นี่คืออานิสงส์ในข้อที่8เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเรา เพราะว่าเราได้ทำความดีด้วยกายเราก็ทำได้พนมมือ ขึ้น จิตตั้งมั่น ด้วยกายวาจาก็เปล่งเสียงออกไป จิตใจก็จดจ่ออยู่กับบทสวด นี่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ข้อที่9เทวดาคุ้มครองรักษา ทุกคนเนี่ยมีเทวดาประจำตน ผู้ที่สวดมนต์เป็นประจำ ย่อมเป็นที่รักของบรรดาทวยเทพเทวดาทั้งหลาย จะทำอะไรก็ตามจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ตาม ก็จะปลอดภัย ประสบความสำเร็จ เหมือนมีเทวดาคุ้มครอง ญาติโยมสารทั้งหลาย และข้อสุดท้ายข้อที่10เรียกว่าสติมาปัญญาเกิด เมื่อ การสวดมนต์เนี่ยเป็นการสั่งสมคุณความดี ทำให้มีสติ มีจิตใจ สำนึกที่ดีในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะถ้าสวดพร้อมกับแปลไปด้วยนี่ สติจดจ่ออยู่กับบทสวดต่างๆเราเข้าใจปัญญาก็เกิด เรียกว่าสติมาปัญญาเกิด แต่ถ้าสติเตลิดย่อมเกิดปัญหานะโยม เพราะฉะนั้นใน คลิปนี้ก็ นำเอาประโยชน์ของการสวดมนต์อานิสงส์การสวดมนต์ มาปรารภให้ญาติโยมสารทั้งหลาย เพื่อได้น้อมนำไปสู่การประพฤติสู่การปฏิบัติ แก่ตน อันจะเป็นหนทางในการดำเนินชีวิตของเราให้เกิดความผาสุก ใน ช่วงของ ธรรมะเพื่อชีวิตก็ขอ อนุโมทนาแล้วก็ขอฝาก ท่านทั้งหลายได้ กดติดตามที่ช่องชมรมคนบุญ Channel เพื่อ ติดตามคลิปธรรมะในโอกาสต่อไปขอเจริญพร